Give it to me like.
ก่อนอื่นเลยคือประทับใจหมอก่อน หมอน่ารักมาก คือหมอแนะนำดีมาก เวลาเราเข้าคลินิกที่เราอยากสมมติเราอยากทำผมเราเข้ามาปุ๊บ พี่เชื่อว่าการตลาดอย่างแรกเลย คือหมอต้องให้ทำอ่ะ แต่นี่หมอขอดูก่อนว่าสมควรทำแค่ไหน สมควรปลูกไหมหรือสมควรใช่แค่กินยาอะไรเงี้ย ให้เต็ม10เลย ให้เต็ม10เลย อย่างแรกเลยคือตรงกลางดีที่สุด และที่ดีสุดคือตัวเนี้ยคือมันเต็มมากเลย คือข้างหน้ามันเริ่มหนาหนาจนแบบจนเราต้องมาถามหมอ มันหนาเกินไปหรือเปล่า ไปรุ่นเลย คืออันนี้หนากว่า คงเจ็บนิดนึงแหละ ผมว่าคงเจ็บแหละเพราะว่ามันเยอะเหมือนกันพอหมอพูดว่ามันหลายกราฟเหมือนกันนะ แต่พอทำปุ๊บนะด้วยน่าจะเป็นจิตวิทยาของหมอเขา แล้วหมอเขาเฮฮาไงพูดสนุกสนานเฮฮาก็เลย ทำสึกไม่รู้สึกเจ็บเลย ก็อยากเชิญชวนนะครับ มาเลยครับ Max Hair ครับ เข้าปรึกษาคุณหมอก่อนครับ แล้วเราจะได้รับคำตอบที่ว่ามันไม่ใช่การตลาดโดยตรงอะลองมาปรึกษาครับแล้วจะเห็นความน่ารักของคุณหมอทุกท่านที่นี่นะครับที่ Max Hair ครับ